ครับ ผมขอพูดถึงเหตุการณ์ปี 2563 ณ ครั้งที่ผมนั้นสูญเสียเงินไปหลากหลายช่องทาง ก็คงจะรู้นะครับว่ากลไกการดูดเงิน การคิดที่จะทำลายประชาชน ต่างๆนะฮะ มันจะมีกลไกอยู่ในนั้น นะครับ ก็คงจะรู้นะครับ ประเทศชาติเราเนี่ยสามารถเปิดกลไกเวลานั้นได้ ไม่อย่างนั้นเขาจะสร้างมาเพื่ออะไรครับ มันก็อาจจะมีช่องว่างและช่องโหว่ของการที่จะเอาไปใช้ในการผิดรูปแบบ ต่างๆนะฮะ ถ้ายังจำได้ปี 2563 จะมีลำแสงสีเลือดหมูและสีน้ำเงินเปิดเข้ามาในอากาศ ผมมองด้วยตาเปล่าเห็นแล้วก็ปิดลำแสงลงนะฮะ แล้วก็มีลำแสงสีเหลืองออกจากดวงตาณขณะที่ผมพูดไม่ต้องเปิดเครื่องมาครับพอเปิดเครื่องมาเสร็จเนี่ย ณขณะที่ผมนั้นตัวยังเป็นไฟฟ้าอยู่นะฮะ เมื่อเปิดเครื่องดวงตาผมจะมีลำแสงสีเหลืองออกและเส้นสนามไฟฟ้าจะเดินในตัวคลื่นจะเพิ่มพลังงานอีกชั้นหนึ่ง จากที่มีคลื่นพลังงานไฟฟ้าในตัวเยอะแล้วครับผมไม่รู้ว่าใคร ออกแบบระบบตัวนี้นะฮะเมื่อเปิดเครื่องขึ้นมาตัวผมจะกลายเป็นตัวไฟฟ้าแต่เป็นตัวเส้นแต่จะเพิ่มพลังงานไฟฟ้าอีกรูปแบบหนึ่ง ดวงตา จะมีลำแสงกระพริบสีเหลืองผมไม่แน่ใจว่าคือของใคร และมีการเล่นบทถึง และมีการเล่นบทพระมหากษัตริย์ครับใช้ระบบปมและอารมณ์หลากหลายรูปแบบผมหลุดอยู่ในตัวภายในปล่อยให้เล่นสิ่งที่ผมรับไม่ได้ที่สุดก็คือการให้ผมเนี่ย แต่ผมปรับอยู่ในตัวให้ผมเนี่ยเอารูปพระฉายาลักษณ์สถาบันพระมหากษัตริย์ทุกราชการออกจากบ้านผมและเอาไปเผาเอาพ่อเอาแม่มึงเนี่ยออกมาและก็มายืนเผาพวกกูจะเปิดภาพ ในการดูมึงและจะให้ลิงก์ ที่ดูการกดการพิมพ์การคุยในการสืบราชการลับ ของการจับราชายาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายทั้งแผ่นดินทุกธุรกิจ มีการใช้ระบบปมอารมณ์หลากหลายรูปแบบนะฮะแต่ผมควบคุมระบบสิ่งนั้นได้ อาจจะได้ไม่มากเพราะต้องหลุดอยู่ในตัวภายในถึงจะรู้ก็เลยปล่อยให้พวกมันเล่น มีการดูถูกเหยียดย่ำสถาบันพระมหากษัตริย์ให้ผมนั้นเอาพระฉายาลักษณ์สถาบันพระมหากษัตริย์ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1จนถึงรัชกาลปัจจุบันเอาออกมาเผา และพูดถึงว่าตอนนี้มีการทุกคนโดนเอาไปควบคุมที่คุกทวีวัฒนาโดนกระทืบหมดแล้วมึงกินข้าวจานไหนหมาบ้านมึงเป็นสุนัขทรงเลี้ยงสุนัขทรงโปรดของพระมหากษัตริย์ของพระองค์มึงต้องกินกะจานเดียวกันการสร้างตัวปมและอารมณ์จะให้ผมนั้นทำร้ายมารดาตัวเองแต่ผมควบคุมระบบนั้นได้ เวลาวันนั้นยังมีอยู่